เดี๋ยวกันนะแป๊บนึง โอเค และนี่ก็คือ เอ่อ Orange เพจ ยี่สิบห้า สปังกี้ของผมนะครับผม ซึ่งตัวมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง แต่ว่าเอาจริงๆนะ ถ้าผมเพิ่มเลือด เอ้ย ถ้าผมเพิ่มซอสมะเขือเทศตรงนี้เข้าไปน่ะ มันจะดูน่ากลัวกว่า โอเค ผมก็จะเริ่ม เอ่อ ซอสมะเขือเทศแล้วนะ ถ้าใครไม่อยากดูตรงฉากนี้ เพราะว่ากลัวซอสมะเขือเทศก็ ก็ไปกินซอสมะเขือเทศ เทศปะ <laughs> ซอสมะเขือเทศแล้วทำไมต้องกลัวซอสมะเขือเทศด้วย โอเค เฮ้ย อืม อืม ไว้ แล้วก็วันเดย์วันเดย์ไว้ แล้วก็วัน อืม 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 พระถังซัมจั๋งนะครับผม โอเค พระสังทำ พระสังทำจัง พระถังซัมจั๋ง เออ เออ พระสัง พระสัง พระสังซัมจั๋ง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ พระถังซัมจั๋ง พระถัง โอ้ย พระถัง พระ พระถังอะไรก็มาเถอะ พระ พระคังอะไร อืม พระคังอะไรก็มาเถอะ Yeah, yeah, yeah. Oh yes sir. ใครที่กลัวซอสมะเขือเทศนะครับ อย่าดูคลิปนี้ โอ้ ผมเตือนไม่ทันแล้ว ผมเผลอวาดซอสมะเขือเทศไปแล้ว เอ๊ะ ซอสมะเขือเทศนะครับผม เออ ทุกคนคิดว่าซอสมะเขือเทศ เทศเนี่ยน่ากลัวแค่ไหน เนี่ยผมว่าเนี่ยซอสมะเขือเทศ น่ากลัวระดับไหน ระดับศูนย์ ระดับสาม ระดับสี่ ระดับหมาเห่า เอ๊ะ โอเค อู้เย้ นี่คือชัยชนะสำหรับผมครับ การวาดรูปคือชัยชนะ แล้วทำไมต้องเขียน เออ แล้วทำไมต้องบอกด้วยว่า โอเค เอ๊ะ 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 เอ เอ เอเอเอ เอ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  เหมือนซอสมะเขือเทศกว่าอีกเงาเนี่ยอือหือ อ่ะ ต้องเหมือนเข้าไปอีกครับ โอ้โหซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศโอ้ แล้วก็ใครคิดว่ามันน่ากลัวเต็มสิบให้เท่าไหร่ ก็บอกผมมาได้เลยส่วนไอ้รูตรงนี้เบิ้ล คือเราไม่ได้ก๊อปนะ คือ คือรูตรงกลางใหญ่ๆตรงเนี้ยคิดเองยังไม่ได้เคยดูอะไรเลย ที่เกี่ยวกับเพจยี่สิบอะ เบิ้ลรู้ไหม เออ โอเคอันนี้แค่คุยกับเบิ้ลเฉยๆเผื่อเบิ้ลมาดู ชื่อว่าเบิ้ลนะครับ หมายถึงช่องเพื่อนผมอะ แล้วก็ช่องเพื่อนผมนะครับใครที่อยากรู้ว่า ว่าเป็นยังไงบ้างก็ ก็ไปกดติดตามช่อง M Game นะครับผมมันชื่อว่า M Game ไม่ใช่ M G นะครับโอ้ M M G เลยเหรอ อืม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอ่านตรงนี้เป็นลานะครับ ไม่ใช่ครับมันอ่านว่าเลนะครับผม เลแล้วตรงนี้นะครับ ใครอ่านเป็น ซี วาย นะครับ ตบตบมาเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้นะครับ มันอ่านว่า C รวมกันกลายเป็นเลซี่อ่ะ โอ้ห้านาทีแล้วเหรอ ผมเพิ่งรู้กันแค่ลงสีเลือดแค่นี้ จะทำให้เสียเวลาไปแล้วห้านาที โอ้โห โอ้ <coughs> อืม คือขนาดผมวาดเองผมยังกลัวเองเลยนะ กลัวอะไรเหรอครับกลัวที่หยด กลัวที่หยดนะ ที่หยดสองไง อืมกลัวที่หยดสอง แม่ผมว่าภาคหนึ่งเนี่ยมันน่ากลัวกว่าภาคสองด้วยซ้ำ คิดว่าแม่ผมเนี่ยดู ดูหนังผี จาก จากกี่ประเทศแล้วครับ อ่ะ เออ เพราะว่าแม่ผมเนี่ยบอกว่าธี่หยดสองเนี่ยไป ไปก๊อปไอ้พวกหนังผีประเทศอื่นมา ให้ทายว่าแม่ผมเนี่ยไปกี่ประเทศแล้ว จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ว่าผม เดาว่าเดาว่าเคยดูแค่ หนังที่เป็นของต่างประเทศ แต่ว่ามาฉายในไทยเฉย แค่นั้นแหละ <laughs> ผมว่าแล้วทำไมผม ผมโตมาผมเลยเก่งภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมอ่านข้อความนี้ ให้ฟังนะ เกย์ ใครขยับเป็นเกย์นะครับ โอเค เออแล้วก็ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากดูผมระบายสีโง่ๆ เอ๊ะ แล้วก็ลืมบอกไป ลืมบอกไป ว่า ผมเนี่ยตั้งใจกับ กับเอ่อไอ orange อันนี้ที่สุดแล้วนะ เพราะว่าดูดิ ถ้ามันไม่น่ากลัว นี่ตบเลยอะ ผมอุตส่าห์ตั้งใจโคตรๆแล้ว เมื่อกี้ผมเผลอบอกไปว่าตั้งใจใช่ไหม อือหือ ตาเฉียงเจ้าวาริตาเฉียงเจ้า ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ผมก็เลยว่างที่จะมาทำทำคอนเทนต์ให้กับคนดูดู นะครับผม แล้วไอ้คำว่าคนดูดูเนี่ย อืม คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ว่าผมจะอธิบายง่ายๆก็คือคุณน่ะดู ผม คลิปผม เออ นั่นแหละ ก็คือคนดูดู แต่ว่า ถ้าบอกไปอย่างนั้น มันก็ มันก็ เอ่อ อันเนี้ยไปหน่อย มันก็เข้าใจยากไปหน่อย ก็เลยต้องบอกว่าคุณดูคลิปผม เออ มันไม่มีคำว่า คนดู ไม่ใช่สิ มันไม่มีคำว่าดูสองคำ แค่นี้แหละ